บทที่ 7 นักคิดสมองใส ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนที่สนิทกันมาก คือพี่ส้มป่อยโม และน้องข้าวเม่าเพราะบ้านของแต่ละคนอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียนหลังจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้วก็จะไปเล่นหรืออ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนเช้าวันนี้ทุกคนมาบ้านพี่ส้มป่อยอยู่ๆฝนก็ตกแล้วสักครู่แดดก็ออกทุกคนได้เห็นรุ้งกินน้ำน้องข้าวเม่าพูดขึ้นว่าอยากเล่นกับรุ้งจังเลย พี่ส้มป่อยเดินไปหยิบขวดฉีดน้ำพรมผ้า แล้วบอกกับน้องๆว่าจะพาไปทำรุ้งเล่นกันทุกคนลงไปยืนอยู่กลางแจ้งพี่ส้มป่อยบอกให้น้องๆหันหลังให้ดวงอาทิตย์แล้วพี่ส้มป่อยก็ยกขวดฉีดน้ำขึ้นสูง ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอยละอองน้ำเมื่อกระทบกับแสงแดดกลายเป็นรุ้งเจ็ดสีสวยงาม ทุกคนถามว่าพี่ส้มป่อยรู้วิธีทำให้เกิดรุ้งกินน้ำได้อย่างไร พี่ส้มป่อยตอบว่าอ่านในหนังสืออยากรู้อะไรสงสัยอะไรก็หาหนังสือมาอ่าน แล้วทดลองทำด้วยตัวเอง แต่รุ้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั้นจะเกิดหลังฝนตกเฉพาะตอนเช้า หรือตอนเย็นเมื่ออธิบายจบพี่ส้มป่อยก็ไปทดลองทำน้ำมะนาวเปรี้ยวให้เป็นน้ำมะนาวหวานให้น้องๆได้ดื่มกัน